ມາກໝາຍໄດ້ພຽງຂໍ້ດຽວ
ສະບາຍດີເພື່ອນໆທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເນາະ ที เค สิมารีวิวชั่วโมงกิจกรรมของครูอาจารย์เนาะนี่ชั่วโมงออกแรงงาน
ในห้องสอบเสัง
ชั่วโมงออกแรงงานชั่วโมงกิจกรรมก็เลยนุ่งเครื่องบ่เป็นระเบียบเด้อบ่ให้เวลาเสียไปล้าๆเพิ่นว่า อาจารย์ทุกคนก็ได้พากันรวมคะแนนประจำเดือนเดือนสุดท้ายเนาะก็มีการโอ้ลมกันลิ้น อันนี้แม่น
นักเรียน
ชั่วโมงออกแรงงานของครูอาจารย์ ก็ได้เข้ามาพักผ่อนสิบนาทีก็สิเริ่มออกไป ออกแรงงานกัน เพราะว่าได้เข้ามาห้องรวมปรึกษาหารือกันเรื่องการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แต่งเวียกแต่งงานตามหน้าที่ไผมัน นั่นแม่นวิชาการเพิ่นได้ลุล่วงเวียกงานให้ครูอาจารย์ได้ฟังและได้ติดตามกันเนาะ อันนี้แม่นชั่วโมงกิจกรรม
นักสอบเสังแต่ละคนเวลาเฮ็ดข้อสอบ
ชั่วโมงกิจกรรมของครูอาจารย์นุ่งเครื่องบ่เป็นระเบียบย้อนว่าบ่ได้ขึ้นห้องสอนชั่วโมงกิจกรรมเนาะบ่ให้เวลาล่วงละล้าเพิ่นก็คิดไล่คะแนนให้นักเรียนบ่ได้บ่มีไผว่างเลยจ้าเออาจารย์คนงาม ยิ้มแน่จ้าเอคนงามผู้นี้แฮงหลายปึ้มของคุณพูนพี่น้อง อันนี้เวียกของครูอาจารย์เฮาเนาะชั่วโมงกิจกรรม เพราะว่าเพิ่นสิบ่ได้นุ่งเครื่องเป็นระเบียบปานใด ทุกคนบ่ได้อยู่ละบวกคะแนน เฉลี่ยคะแนนจ้าเอ อันนี้อาจารย์ อาจารย์หยังว่าตอบแน่ โอ้ยยิ้มหยังว่าเห็นว่าก็ได้
นึกว่าไปถ่ายมาทางเฮา
บ่ได้มีไผพักผ่อนเลยเนาะ เอาใจใส่ต่อเวียกงานของไผไปมันเพราะว่าเอาเวลากิจกรรมเวลาออกแรงงานนี่ให้มันมีค่า มื้อนี้แม่นเป็นวันออกแรงงานของครูอาจารย์ ให้มันมีค่าพักสิบนาทีผู้ใดก็บ่ได้ว่างเลย กวดคะแนนให้นักเรียนตัวนั้นเอื้อยใหญ่อยู่เจนั้น
สาขาวิชาเรียนการปรุงแต่งตัดหยิบเลี้ยงสัตว์
สู้ๆตาเอ
อัน แผนกศึกษา
บ่มีไผว่างเลย ถึงว่าจะเป็นชั่วโมงกิจกรรมชั่วโมงออกแรงงานก็ตามเนาะครูอาจารย์เฮาบ่ได้ปะ ให้เวลาล่วงไปละล้าสิบนาทีพักผ่อนเพิ่นก็ก้มใส่เกียร์ก้มใส่สอ
ถึงหัวหน้าของการศึกษาและกีฬาเมือง เรื่องรับสมัครทุนการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นต้นระดับ ซี หนึ่ง ที่วิทยาลัยเทคนิควิชาชีพแขวงคำม่วนอีกตามข้อตกลง
บวกแน่คะแนนหันนั่งซึงอยู่
การและกีฬาว่าด้วยการจัดตั้ง
อันนี้เอื้อยใหญ่ที่ปรึกษา เวลาบ่ให้ล่วงไปละละสิบนาทีพักผ่อนในการออกแรงงาน ก็เข้ามาปรึกษาหารือกัน เพราะว่านุ่งเครื่องเป็นระเบียบชั่วโมงออกแรงงานมื้อนี้
วิชาชีพและคำนวณว่าด้วยการหับสมัครซื้อการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ
ค้ำค้างว่า บวกลบคูณหารคะแนนนักเรียนนี่สิได้บ่สิแล้วบ่มื้อนี้ว่าซั้นค้ำค้างอยู่ต้องแล้ว สู้ๆ
ทราบว่าทางวิทยาลัยเทคนิควิชาชีพแขวงคำม่วน
ครูพละนี่สิแล้วบ่มื้อนี้บวกคะแนนนี่แล้วบ่
ค่าเวียกสู้ว่าตอนแรก
สู้บ่ เพื่อไผ
เพื่อนนักเรียนเราไปเป็นกรรมการอีก
เพื่อนักเรียน เด้เพิ่นว่ามื้อแลงเพิ่นสิได้ไปเป็นกรรมการเนาะ
หน้าจนเละ
พักสิบนาทีพักสิบนาทีก็จับบิ๊กจับสอเลยพี่น้อง
ระยะเวลาในการเรียนในเริ่มแต่เดือนมิถุนาหาเดือนสิงหาสองพัน
พักสิบนาทีของชั่วโมงกิจกรรมชั่วโมงออกแรงงาน ให้มันมีค่ามาร่วมกันเนาะมาร่วมกันครูอาจารย์ อีกชั่วโมงต่อไปก็ออกไปออกแรงงานอนามัยอ้อมเดินของโรงเรียนเนาะ มาฮอดนี้การรีวิวและคลิปนี้น้อยขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าคลิปหน้ามีโอกาสถ่ายคลิปที่ดีๆมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ จะเอามาเสนอในตอนต่อไป มาฮอดนี้น้อยก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ
สนับสนุนเด้อ
เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย